สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านเรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม
เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผมพร้อมด้วยคณะกรรมการ คณะผู้ตรวจสอบกิจการ และคณะที่ปรึกษา ตลอดจนคณะเจ้าหน้าที่สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดประทานพรอันประเสริฐให้กับบรรดาสหกรณ์สมาชิก สมาชิกสหกรณ์ คณะกรรมการดำเนินการ และบุคลากรสหกรณ์ทุกฝ่ายทุกสหกรณ์ จงมีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยใดๆทั้งปวง ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้าในทุกสิ่งที่ปรารถนา และขอให้สิ่งที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดียิ่งกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และขอให้ดียิ่งขึ้นตลอดไป สวัสดีปีใหม่จากใจสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านเรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี